น้าOmiyaตกปลาตามล่าปลา เอามาทำซาซิมิ แต่ถือว่า ได้กินครับวันนี้
แดงชมพูเลยครับ สดๆเลยฮะ
จี๊ดจ๊าดหนักเครื่อง หม้อนี้อะไรนะต้มส้ม ต้มส้ม รอน้ำเดือด
การเบิร์น
เป็นไงครับ
เยี่ยมครับ
โอเค
พี่บางแก้วไปวางมือ
อันนี้เมนูอะไรเนี่ยจะไป กับวาซาบิครับ
ต้มส้มปลาข้างปาน
สำเร็จแล้ว
ว้าว สวัสดีครับผมน้าOmiyaครับผมวันนี้ ผม มาตามคำเรียกร้องมาตามที่ FC แจ้ง FC บอกว่า อยากจะดูน้าOmiyaตกปลาตามล่าปลา เอามาทำซาซิมิ วันนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะออกไปล่าปลา อะไรดีปลาสละ
สละครับ
สละเพื่อ
เอาเข้มนี่
อันนี้ไม่ใช่เล่นมุกเราจะทำซาซิมิบนเรือครับผม
Okay.
วันนี้เรามาอยู่ในทะเลบ้านแหลมแล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูว่าวันนี้ จะ ได้ตามเป้าหรือเปล่าที่เราวางไว้ว่าเราจะตกสละมาทำซาซิมิบนเรือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าการทำซาซิมิบนเรือ กินจะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวฝากเพื่อนดูตอนนี้เราอยู่ทะเลในบ้านแหลมคลื่นนิ่งมากวันนี้ ผมมองว่าวันนี้เราจะไป น่าจะเป็นทุ่นเหลืองใช่ไหมโก้
ครับผมทุ่นเหลือง
ทุ่นเหลืองครับผม
เหลืองครับ
ทุ่นเหลืองบ้านแหลมสีชัง
ใช่ครับ
เรามาดูวันนี้โอ้โหน้ำนิ่งมากดูบรรยากาศโดยรวมครับผมรอบๆไป ตอนนี้วอร์มเรือแป๊บนึง พร้อมไหมเนี่ยมา
เดี๋ยวนี้ใส่ปลาครับเองครับ
ฮะ นี่เหรอพร้อมไหมครับโก้
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ได้งั้นเราตามไปดูครับ เจอกัน สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วครับโอ้โหเนื่องจากว่าวันนี้ ฝนตกเยอะมากเลยตกแรงมากครับ
ฝนตกเยอะมากเลย ตกแรงมากครับ
เราจะทำซาซิมิบนเรือครับผม
เราจะทำซาซิมิบนเรือครับผมฝนตกเยอะมากเลย ตกแรงมากครับ
ซาชิมิบนเรือถือว่าไม่สำเร็จครับวันนี้ ซาชิมิบนเรือพลาดครับผมต้องขอโทษ FC หลายๆคนด้วยที่อยากจะดู คลิปทำซาชิมิบนเรือ <coughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับมาถึงบ้านแล้วฝนหยุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมทำปลาแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวมาดูว่า ซาชิมิที่บ้านครับผมต้องบอกว่าที่บ้าน เดี๋ยวผมจะแล่ให้ดูว่าอร่อยไหมแล้วเดี๋ยวดูวันนี้ปลารวมครับผม ปลา ที่เราจะทำซาชิมิวันนี้ได้ครับผมนโยตกได้ครับ สุดยอด ตัวไม่ใหญ่ แต่ถือว่า ได้กินครับวันนี้ ได้กินครับผม ส่วนปลาเนื้อดีวันนี้ ก็คือวันนี้เราไปลุยกองปลาเนื้อดีมากับข้างปาน วันนี้เราใส่ข้างปานมาค่อนข้างเยอะ ก็จะมีหลายเมนูเดี๋ยวฝากเพื่อนๆ ติดตามเพื่อนๆดู ว่าอาหารที่ผมจะทำวันนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะมีคลิปตอนทำอาหารให้ดูต่างหากนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe ถ้าใครชอบการตกปลาการพักผ่อนทางทะเล ธรรมชาติ ติดตามผมอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวปิดไป ขอบคุณน้ำปลาด้วย
คิดไม่ทันอ่ะ
ก็คลิปนี้น่าจะได้ตัวใหญ่เนี่ย นี่ครับคนนี้นะครับ อดกินซาซิมิบนเรือ หลุดได้ไง
เอาหน้าเอาหน้า
โยส่งให้ใหม่ไป
เอาหน้าครับ ล้างตาแน่นอน ตอนนี้ขอล้างหน้าก่อน เทียบแล้ว
ไซส์ใหญ่มากนะไซส์ใหญ่มาก วิธีการแล่ปลา ของโอมิยาซาซิมิ เนื้อยังแดงชมพูเลยครับสดๆเลยฮะ
น้ำไม่ไหน มาน้ำมา เดี๋ยวอร่อยแน่นอน รู้กัน โอเคครับ
อืมเก็บแท้
วางไว้อย่างนี้ก่อนนะ
นาโอพรุ่งนี้เมนูอะไรครับเย็นนี้ นำเสนอ นา
มี
โอจะเป็นคนปรุงน้ำใหม่คุณปรุงครับวันนี้ น้ำใหม่ใช่ไหม
นาโอเป็นคนปรุงครับผม ช่วยเชฟช่วยเชฟ
อันนี้ผู้ช่วยเชฟให้น้ำใหม่ครับเราน้ำใหม่เราครับ
โอ้โห
นี่ผมสะดุดสะดุดยังไงไม่รู้วันนี้ อะไรอ่ะเล่นกันเป็นต่อเลโก้ นั่งมา
เก่าป๊อตครับเก่าป๊อต
เอาไอ้หอมเอ้ยพอแล้วเหรอใหม่ หอมที่ใส่ผ้าพอแล้วเหรอ มะนาวมะนาวมะนาว
ร้องไห้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ซอยหอมก็ร้องไห้เลย
ให้ซอยหอมให้ผมซอยหอมผมให้ผมซอยอย่างอื่นดีกว่าครับ
เครื่อง พล่าปลานะ จีดจัดหนักเครื่อง ตะไคร้หอมแดงผักชีฝรั่ง พริกขี้หนู ใบมะกรูดซอย
ทุกคนมาอยู่ด้วยกันในห้องนี้
มีเชฟนำเสนอแต่เพียงคนเดียวเลยนะครับ ลงมือแต่คนเดียวเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู๊ด
ไหวผมจะตำเพิ่ม หม้อใหญ่เลย
หม้อนี้อะไรต้มส้ม ต้มส้ม รอน้ำเดือด
วันนี้มีอีกเมนูหนึ่งที่ทุกคนอยากกิน ปลาดิบ แต่พอกินมาแล้วเขาบอกว่า กลัวไม่สุกก็เลยต้องมี การ burn มีของเล่นว้าว ปรับเอาหน่อย อุ้ยดับ เอาใหม่ โอเค เรามาดูกันว่า burn ปลาให้สุกนิดนึง เคยลองกัน โอ้ปลาไม่ใช่หรอกที่ว่า
ต้องทำดิ
คือจานทะลุน่ะ
ทุกอย่าง
อุ้ย โอ้ฟันขโมง โอเค นี่มันอะไรกลิ่นไม่ไหม้เหมือนว่า ให้พี่เหน่งชิมเลย
เป็นไงครับ
พี่เหน่งบอก
มีคนลอง ปลาเบิร์น
เดี๋ยว เอ้ยเหลือว่าต้องเยอะ ผมวางไว้ไหนวะ
นี่ไงทางจานนี้
นี่ครับปลาหิวใช่ไหมปลาโอ้โหสุด
ปลาเหยื่อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ปลาเบิร์นปลาเบิร์น นี่ตรงนี้เพิ่งถ่ายนี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ถ่ายทำไมเนี่ย
ลุยเลยธรรมชาติดีที่สุดแล้ว
ยอดอะ เป็นไงพี่บ่า เป็นทีเด็ดผมเลยเนี่ย
กรอบให้กินได้ตรงดิปลาเหยื่อก็กินมันยังหมดอยู่แล้วกินปลาเหยื่อเนี่ย
ปลาเหยื่อนะกรอบอร่อยกว่า ยิ่งเล็กยิ่งอร่อย
เอาน้ำไปส่งปลาเหยื่อก่อนนะ
ปลาเบิร์น
ผมบอกแล้วว่ามัน the best
The best
ไหนนายโยอึ๊บ เป็นไงครับ
เยี่ยมครับ
โอเค
พี่ปาแก้วไปวางมือ
อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
พี่ปาปะ
เมนูที่ขาดไม่ได้นะ
กระหล่ำน้ำปลาครับ
โอเค
เจ้าใครไม่รู้เขาลง เขาโยวะ
อยู่นั่น
พี่เน่ง
หัวหน้า
เป็นไงพี่เน่งชิมปลาเบิร์นนะ
เกาหัวยิกแน่เลย
จัดไป กับวาซาบิ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ได้
ได้โอเคครับ
เริ่มเหนื่อยแล้ว ปลาอะไรวะเนี่ย
ต้มๆครับ
อ๋อต้มส้มปลาข้างปานว้าวโอเคเดี๋ยวลองชิมดูผมว่าอร่อยนะ
ปลาเหยื่อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ปลาเหยื่อเอาเลยครับ
เดี๋ยวนั่งทับนะพี่โก้
เกินแค่ไหน
ขอก่อน
ลืมเลย
ครับผมสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับผมปลาที่เราได้มาทำกินก็มีความสุข สนุกไปกับการตกปลาท่องเที่ยวธรรมชาติ เพื่อนๆท่านใดสนใจฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเราจะทำคลิปดีๆคลิปสนุกๆคลิปมันๆให้เพื่อนๆชมอีกนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ